จงวิ่งเข้ามาข้างใน อย่าวิ่งออกไปข้างนอก เป็นเวลาห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีมาแล้วที่เราวิ่งออกไปข้างนอก ไปไล่ล่าไปวิ่งตามบางสิ่งบางอย่าง แต่เราเพิ่งมารู้สัจธรรมว่ายิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่มันยิ่งวิ่งห่างไกลเราออกไปทุกทียิ่งวิ่งไล่ตามเท่าไหร่ยิ่งดูเหมือนว่ายิ่งห่างไกลออกไปทุกที ยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่งยิ่งท้อยิ่งวิ่งยิ่ง หมดความหวังหมดกำลังใจหมดพลังกายหมดพลังใจเพราะ สิ่งนั้นๆความอยากนั้นๆผมไม่เต็ม วิ่งไล่ตามเท่าไหร่ก็ไม่มีทางทัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เราขาดทุนชีวิตมาเป็นห้าปีสิบปียี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีฉะนั้นวันนี้เราควรตื่นและหันโฟกัสหันเบี่ยงเข็มทิศกลับมาหาตนเองวิ่งเข้ามาหา ข้างในใจของเรา อินไซต์ว่าภายในของเราว่าเอเราวิ่งออกไปข้างนอกแล้วทำไม ยิ่งวิ่งไล่ตามสิ่งที่อยากเท่าไหร่ยิ่ง ห่างไกลออกไปทุกทีเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มและจะทำอย่างไรให้เรามีความสุขกายสุขใจรู้สึกอิ่มเต็มอยู่เสมอและตลอดเวลานั่นคือการหันโฟกัส หันเข็มทิศชีวิตวิ่งเข้ามาข้างในแทนเพราะการวิ่งออกนอกยิ่งวิ่งไปเท่าไหร่ก็ไร้ขีดจำกัด ไม่มีทางเติมเต็มไม่มีทางอิ่มเต็มในหัวใจถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้ามาภายในวิ่งมาเจอสิ่งที่เป็นหัวใจที่แท้จริงของเรานั่นคือความ เรียบง่ายความ พอใจในทุกๆสิ่งที่เรามีความ อพอและการสำนึกคุณการขอบคุณในทุกๆสิ่งที่เรามีวิ่งเข้ามาข้างในแล้วเราจะรู้ว่าการมีความสุขการอิ่มเต็มในหัวใจในร่างกายนั้นง่ายมากเพียงแค่ว่าเรารู้จัก พอรู้จัก ปล่อยรู้จักวางรู้จัก เอ่อเรียบเรียบง่ายๆรู้จักการตั้งเป้าหมายหรือว่าการตั้งโจทย์ชีวิตให้มันง่ายๆเรียบๆถ้าเราหันโฟกัสเข้ามาข้างในเราจะมีความสุขอย่างมากมายมหาศาลเพราะเราจะไม่ต้องการสิ่งปรุงแต่งมากเพราะถ้าจะเป็นปรุงแต่งก็ต้องวิ่งไล่ตาม สิ่งต่างๆมากมายเพื่อมา ปรุงแต่งตัวเองให้มีความสุขถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้เรารู้สึกพอใจในทุกๆสิ่ง รู้สึกว่าทุกอย่างมันอิ่มเต็มเหลือเฟือไม่อยากต้องการสิ่งใดอีกแล้วนั่นแหละคือเคล็ดลับการมีความสุขที่ง่ายและไวสุดวิ่งเข้ามาภายใน แล้วเราจะสุขใจอย่าง อธิบายไม่ได้เลยฉะนั้นวิ่งเข้ามาภายในและเราจะอิ่มเต็มพอเหลือเฟือและเราจะมีแต่ความสุขในทุกๆวันคืนไม่ว่าจะเป็นยามหลับหรือว่ายามตื่น วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดท่านชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มด้วยนะครับถ้าเกิดใครทำขอให้รวยรวยสบายใจและ